ผมก็จะมาผูกตะขอนะ ตอนนี้ตะขอที่ผมเลือกใช้อ่ะก็เป็นตะขอ fudohook fudohook นี่ก็มีหลายเบอร์นะ ผมใช้เป็นเบ็ดโอนะ เพราะวันนี้มาตกบึก 1O เหมาะสม 1O fudohook ไว้ใจได้ ก็ผูกกันเลย นี่นะครับ ผูกกันเลยนี่ 1O fudohook อันนี้ผมหยิบออกมาแล้วนะ ผมผูกง่ายๆแหละ เงื่อนทั่วไปเนี่ยแหละ ไม่ได้พิเศษกว่าคนอื่นเขาหรอก ตัวเบ็ดหน้าบิดนะวัดติดง่ายนะ นี่ปึ๊บ เบ็ดโอมันก็จะมีความแข็ง ผมนี่ นี่ปลายผมทิ้งสั้นไปด้วยซ้ำ แต่ไม่เป็นไรใช้ได้ ปึ๊บ ล้นหน่อย PE หน้าตรงนี้ผมใช้เป็น P8 นะ ผมจะให้มันยาวหน่อยใช้ครีมตัด PE นะฮะ วันนี้ผมจะลองเป็นชิ่งข้าง ผมผูกอย่างนี้มาไว้ก่อนนะ ด้วยตะกร้อตัวนี้บางทีมันชอบทำให้สายมัน เกลียว ผมก็เลยใช้เป็นลูกหมุน แบริ่งนะ ตัวบนนี่ลูกหมุนแบริ่ง แล้วก็ชุดนี้ มีตะกร้ออันนี้ตะกร้อนี้ก็ผู้สนับสนุนใจดีเขาให้มานะ ผมก็เสียดายนะ ก็ใช้ หลายท่านก็อาจใช้เป็นตะกร้อมะเฟือง แต่ผมว่าตะกร้อตีขนมปังแบบนี้ก็ได้นะ เอาที่แล้วแต่ถนัดนะครับไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะอุ้ยมีระเบิดบ่อมาแทรกกลางด้วย มีระเบิดบ่อมาแทรกกลางด้วย นี่ ครับ fudohook รับรอง ไว้ใจได้ ผมใช้ผมชอบนะ เฮ้ย ครับ เนี่ยผมจะให้มันยาวออกมาหน่อย ผมคิดว่านะ ว่าปลามันน่าจะเข้าตะกร้อนะ เห็นมันชนตะกร้อชนทุ่นหลายทีแล้ว ก็เลยผูกเป็นชุดแบบนี้ นี่ ครับ ไปดูกันครับ วันนี้จะมีผลงานไหม fudohook 1O 2O 3O นี่เบอร์13นี้ผมก็ชอบนะ ใช้กับสวายก็ดี ให้นี่ 2O 3O ของดีบอกต่อครับ